เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวดีจากสำนักงานประกันสังคมนะครับวันนี้สำนักงานประกันสังคมเขาได้มี โครงการสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงานนะครับโดยถ้ากู้โดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่3ปีอยู่ที่ 3% นะครับ ถ้าเป็นกู้แบบไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันอัตราดอกเบี้ย 5% ต่อปีคงที่3ปีนะครับเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ สำหรับสถานประกอบการนะครับสามารถยื่นขอสินเชื่อโครงการสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงานของสำนักงานประกันสังคมได้แล้วนะครับที่ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย และธนาคาร UOB จำกัดมหาชนทุกสาขาเลยนะครับวัตถุประสงค์ในการกู้เนี่ยเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการเสริมสร้างสภาพคล่องของสถานประกอบการเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีศักยภาพที่จะมีการรักษาการจ้างงานอย่างต่อเนื่องโดยให้เป็นการกู้เพื่อรีไฟแนนซ์ได้ไม่เกิน50%ของวงเงินปล่อยกู้ของธนาคารนะครับคุณสมบัติของผู้กู้เนี่ยจะต้องเป็นสถานประกอบการที่ขึ้นทะเบียนประกันสังคมและจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า3เดือนนะครับ อัตราดอกเบี้ยกรณีกู้แบบมีหลักทรัพย์ค้ำประกันอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ร้อยละ 3% ต่อปีคงที่3ปีนะครับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในกรณีที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันตรงนี้ให้ใช้บุคคลค้ำประกันได้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยร้อยละ 5% ต่อปีคงที่3ปีนะครับ ขั้นตอนการขอกู้ขั้นตอนที่1ทางเลือกที่1ติดต่อสำนักงานประกันสังคมจังหวัดหรือสาขาเพื่อขอหนังสือรับรองสถานะความเป็นสถานประกอบการทางเลือกที่2พิมพ์หนังสือรับรองสถานะความเป็นสถานประกอบการอิเล็กทรอนิกส์ด้วยตนเองผ่านระบบ e-service ในเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมขั้นตอนที่2นะครับยื่นคำขอกู้กับธนาคารพร้อมเอกสารเบื้องต้นก็คือหนังสือรับรองสถานะความเป็นสถานประกอบการเอกสารการยื่นกู้ตามระเบียบของธนาคารขั้นตอนที่3ธนาคารจะแจ้งผลการพิจารณากับสถานประกอบการโดยตรงนะครับวงเงินที่ขอกู้ 1 วงเงิน 18,000 ล้านบาทสำหรับสถานประกอบการที่มีลูกจ้างไม่เกิน50คนวงเงินกู้ไม่เกิน5ล้านบาทต่อราย 2 วงเงิน 9,000 ล้านบาทสำหรับสถานประกอบการที่มีลูกจ้าง 51 ถึง 200 คน วงเงินกู้ไม่เกิน 10 ล้านบาทต่อราย 3 วงเงิน 3,000 ล้านบาทสำหรับสถานประกอบการที่มีลูกจ้างเกิน 200 คน วงเงินกู้ไม่เกิน 15 ล้านบาทต่อรายนะครับสำหรับข้อกำหนดของสถานประกอบการที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยต้องขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคมและจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 เดือนและต้องรักษาจำนวนผู้ประกันตนไม่น้อยกว่า80%ของจำนวนผู้ประกันตนณวันที่ได้รับสินเชื่อตลอดอายุโครงการ 3 ปีทั้งนี้เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบให้มีการเลิกจ้างลูกจ้างในสถานประกอบการนะครับตรงนี้เนี่ยสถานประกอบการสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่สายด่วน 1506 ได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงนะครับหรือที่เว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับและนี่ก็คือรายละเอียดของสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงานสำหรับสถานประกอบการนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ